มาแล้วครับสตอรี่นะครับ มามูนะครับ แก้ดวงนะครับทำบุญพิเศษกันนะครับผมเพิ่มฐานนะครับ เพิ่มอำนาจวาสนาให้แก่ชีวิตนะครับ จัดกันเลยครับสุพรรณบุรีนะครับ เพราะในเนี้ยมีผู้ที่เป็นลูกศิษย์นะครับ สายหลวงพ่อกวยนะครับ หรือครูบาอาจารย์สายสุพรรณบุรีเยอะ นะฮะถ้าผ่านไปทางนั้นจากกรุงเทพเนี่ยอย่าลืมแวะนะครับ วัดป่าเลไลก่อนเลยนะครับผม นะครับเขามีงานใหญ่อยู่นะครับผมมามะมามะ นะครับ
ยิ่งช่วงสงกรานต์นี้นะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับ ใครไปไหว้หลวงพ่อกวยนะครับ ให้ไปทำบุญได้เลย ควรไปทำเองที่วัดป่าเลไลนะครับ ไปอธิษฐานจิตนะครับ ไปซ้อนผังทำได้เองเลยนะครับ ผมขอนะครับ อุทิศตัวนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับทำหน้าที่มัคคทายกวัดป่าเลไลนิดนึงนะครับ ขอใช้จิตวิญญาณสิงสู่นะครับ เรียกจิตวิญญาณของมัคคทายกมาสิงสู่ในร่างผมนิดนึงนะครับ พ่อจ๋าแม่จ๋าพี่น้องจ๋าเดินทางมาถึงวัดแล้วก็ใจร่มๆใจเย็นๆอากาศร้อนก็อย่าร้อนตามอากาศนะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะ มาถึงวัดแล้วนะ พ่อแม่พี่น้องก็จะได้ร่วมบุญใหญ่ ซ่อมหลวงพ่อโต พระใหญ่องค์สำคัญประจำวัดป่าลีไลของเราเนี่ยนะจ๊ะ คุณพ่อคุณแม่ก็ไปทำบุญได้เลยทองเนี่ย แผ่นละสิบบาทไปหย่อนได้เลยชุดหนึ่งเนี่ย ก็จะได้สิบแผ่นได้พระเนี่ยหนึ่งองค์พระนะให้นำกลับบ้านแต่ทองพ่อแม่พี่น้องอย่าเอากลับบ้านนะ อธิษฐานเสร็จแล้วไปหย่อนในหีบ นะจ๊ะอธิษฐานให้ดีนะ ปรารถนาสิ่งใดนะ มุ่งหวังสิ่งใดให้อธิษฐานสิ่งนั้นนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าพี่น้องจ๋าเราทุกคนนะจ๊ะมีบาปติดตัวนะทำทั้งความดีความชั่วมามากมาย ทั้งบุญทั้งบาปนะ ผลัดกันให้ผลมีทางเดียวเท่านั้นนะให้เร่งทำความดีทุกชนิดอธิษฐานให้ดีนะบุญซ่อมพระปิดทองพระใหม่เนี่ยสำคัญตั้งผังชีวิตใหม่ให้พ่อแม่พี่น้อง อธิษฐานให้ดีอย่าลืมนะจ๊ะทองคำห้ามเอากลับบ้าน เอากลับบ้านเฉพาะพระนะจ๊ะเป็นพระของขวัญ นะพ่อแม่พี่น้องอธิษฐานเสร็จอธิษฐานให้ดีเลยแล้วก็เอามันไปหย่อนลงในหีบ นะแผ่นทองคำแท้ปิดทองหลวงพ่อโตนี่สำคัญนักอธิษฐานให้ดี อาราธนาคุณพ่อคุณแม่หมู่ญาติสายญาตินะ แม้แต่เจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยล่วงเกินนะก็ทำให้ท่านสักสองแผ่นแปดแผ่นก็ผู้มีพระคุณนะกับตัว ของคุณพ่อคุณแม่นะคุณน้องที่อธิษฐานนะอธิษฐานให้ดีเลยนะเสร็จแล้ว อธิษฐานให้ดีก็นำไป หย่อนอย่าลืมหย่อนใส่ในหีบนะจ๊ะอย่าลืมติดกลับบ้านอย่าลืมเด็ดขาด อธิษฐานให้ดีพระพุทธรูปนี่สำคัญนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่ นำไปลำลึกนึกถึงบุญที่เคยได้ร่วมบุญใหญ่กับวัดนะจ๊ะ อ่า แล้วมีอีกบุญหนึ่งนะ ถัดออกไปเนี่ย พระอุโบสถนะจ๊ะกำลังซ่อมแซมนะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่นะเดินไปเยี่ยมชมได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวก่อนจาก ออกจากบริเวณนี้นะจ๊ะใครอยากเติมน้ำมันตะเกียงนะ ให้มีอธิษฐานให้มีแสงสว่างให้มีทิพยจักษุญาณดีนะ ต่อดวงชะตานะ จุดประทีปเติมน้ำมันได้เลยนะจ๊ะ หากเราให้แสงสว่างเราก็จะพบทางออกนะในชีวิตบุญอีกอย่างหนึ่งที่อยากให้คุณพ่อคุณแม่ทำถ้าอยากมีชื่อเสียง ถวายเสียงนะเป็นพุทธบูชาก็ให้ไปเคาะระฆังนะ ก็ตีเอาพอประมาณนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่นะอธิษฐานให้ดีให้มีเสียงเนี่ยเป็นทางมาแห่งลาภ เป็นทางมาแห่งทรัพย์ นะมีชื่อเสียงขจรกระจายเจรจาค้าขายเป็นนายหน้า หรือค้าขายออนไลน์ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ประสบผลสำเร็จนะ ค้าขายได้กำไรงดงามนะจ๊ะอย่าลืมนะเติมน้ำมันตะเกียงอธิษฐานขอเปลวไฟเป็นพระพุทธบูชาให้เจอทางออกให้ได้มีปัญญาสว่างไสวแก้ปัญหาให้ได้นะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่จ๋าทั้งทางโลกทางธรรม โดยอาศัยบุญที่เราถวายประทีปแด่พระรัตนตรัยทั้งปวง ขอคุณพ่อคุณแม่อย่าลืมนะ ใครอยากค้าขาย นะเจรจาดีวาจาหวานอธิษฐานตีระฆังถวายเป็นพระพุทธบูชาถวายแด่พระรัตนตรัยทั้งปวงขอให้เสียงระฆังเนี่ยกังวานไปบูชาพระรัตนตรัยในทุกภพ นะให้ตัวข้าพเจ้าตัวพ่อแม่พี่น้องเป็นทนายแก้ต่างให้พระศาสนาในกรณีสำคัญคนอื่นพูดให้สงฆ์แตกแยกเราจะพูดให้สงฆ์สามัคคี นะเราจะเป็นทนายแก้ต่าง ในกรณีในอธิกรณ์ต่างๆที่ยิ่งใหญ่ไพศาลนะเพื่อสืบต่ออายุพระศาสนาขอให้พูดเนี่ย มีคนเชื่อถือนะแก้ผังไม่ดีแก้ผังแตกแยก ได้สำเร็จเป็นมหัศจรรย์ช่วยเหลือพระศาสนาได้ทุกวงองค์ภาคด้วยเสียงนะ ของระฆังที่กังวานไปบูชาพระรัตนตรัยในทุกภพ ขอให้เกิดความสามัคคีของหมู่สงฆ์ขอให้เกิดความสามัคคีของชาวพุทธ ทุกหย่อมย่าเราจะรวมเป็นหนึ่งเพื่อช่วยพระศาสนานะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ได้ทำบุญน่ะ อย่าลืมอธิษฐานเผื่อคนอื่นอธิษฐาน ให้เกิดงานใหญ่ต่อส่วนรวมผลประโยชน์ให้บังเกิดแก่ส่วนรวมด้วยนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่ช่วงเวลานี้สำคัญนัก ขอให้พวกเราเนี่ยอธิษฐานแก้ไขให้คนเนี่ยกลับมาเป็นสัมมาทิฏฐิแย่งคนออกมาจากความมืดนะ แย่งคนออกมาจากฝ่ายมิจฉาทิฏฐิฝ่ายวิบากกรรมวิบากเวรวิบากมารได้อย่างเป็นมหัศจรรย์ ทำงานใหญ่ให้ส่วนรวมได้สำเร็จนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่อธิษฐานให้ดีนะ มาถึงวัดป่าลีไลแล้วเนี่ย นะ ถือว่าเราช่วยเหลือพระศาสนาด้วยกันหลายๆวิธีนะจ๊ะเดี๋ยวพอคุณพ่อคุณแม่เดินออกไปนะจากวิหารหลวงพ่อโตนี่นะจ๊ะ ทางขวามือนะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่ไปดูพระอุโบสถที่ซ่อมแซม นะ ทำพระอุโบสถตอนนี้ทางวัดทำอยู่นะ มีลายงดงามมากก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ไปเยี่ยมชม นะช่วยกันซ่อมแซมพระอุโบสถนะจ๊ะ อ่า นะทางผ่านไปก็มีนะบริจาค เมน ทำเมนด้วยนะจ๊ะ คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมนะ อ่า ตอนนี้ทางวัดกำลัง นะครับหาปัจจัยซ่อมพระอุโบสถแล้วอธิษฐานให้ดีทำน้อยทำมากไม่สำคัญ สำคัญที่คุณพ่อคุณแม่ทำอธิษฐานบารมีและพระประธานเนี่ย นะจ๊ะ ได้ทราบว่าสมเด็จพุทธจารย์เกี่ยววัดสะเกตนะกับหลวงพ่อสะอิ่งนะจ๊ะ ที่ท่านร่วมกันหล่อ และ ใต้ฐานพระประธานก็ทำบุญเก้าสิบเก้าบาท ก็เขียนชื่อเขียนนามสกุลนะ เก้าสิบเก้าบาทก็พยายามเขียนชื่อให้มากที่สุดนะโบราณเนี่ยเขาจะประจุดวงชะตา ด้วยวิธีนี้ใส่ไปใต้ฐานพระประธานเพื่อแก้ดวงชะตาขอคุณพ่อคุณแม่อย่าลืม อธิษฐานเพื่อคนที่ไม่ได้มาด้วยนะจ๊ะให้พ่อแม่ในทุกชาติ และหมู่ญาติสายญาติผู้มีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายนะเขียนลงเลยในแผ่นนั้นนะนะจ๊ะได้ทั้งหมดนะเสร็จแล้วทางวัดก็จะนำบรรจุ ลงใต้ฐานแบบนี้นะ คุณพ่อคุณแม่อธิษฐานให้ดีนะซ้อนใจซ้อนบุญเข้าในศูนย์กลางตัวหรืออธิษฐาน ไล่ฐานนะตาม ส่วนต่างๆ นึกน้อมนิมิต นะก่อนหย่อน ให้คุณพ่อคุณแม่ผู้มีพระคุณทั้งปวงนะ หมู่ญาติได้ร่วมกันลงไปหย่อน และบุญใหญ่ทางวัดที่ได้ทำ ก็คือ กำลังปูหินอ่อนก็ให้คุณพ่อคุณแม่ทำเท่าที่ทำได้นะ เออทำบุญก็อย่าได้ลำบาก นะ ทำแล้วก็อย่าทำเกินตัวนะเดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่จะท้อซะก่อน อธิษฐานให้ดีนะขอให้ทรัพย์มั่นคงฐานะมั่นคง ขอให้คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมตรงอธิษฐานบารมีนะจ๊ะ เออและนึกถึงบุญบ่อยๆ เห็นพระอุโบสถข้างไหนนะก็ซ้อนไปกลางตัวตัวเราอยู่ในโบสถ์โบสถ์อยู่ในกลางตัวเราทั้งพระประธาน ทั้งหลวงพ่อโตที่เราได้ซ่อม ร่วมกันปิดทองใหม่นะจ๊ะคุณพ่อบุญเป็นสะพานทานเป็นเสบียง การเดินทางครั้งไหนก็ไม่เท่ากับการเดินทางออกจากวัฏสงสารนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่ เราต้องเตรียมเสบียงให้มากที่สุด และทำเผื่อคนอื่นด้วยนะจ๊ะ เราจะได้ครบมีมหาสมบัติเกิดขึ้นกับตัวเรา และมีบริวารสมบัติมีพ่อแม่พี่น้องหมู่ญาติ รวมถึงเพื่อนทั้งทางโลกทางธรรมเฝ้าสนับสนุนเราเราก็ต้องเป็นผู้ให้เขาก่อนเช่นกันนะจ๊ะ คุณพ่อคุณแม่ทำบุญเสร็จแล้วนะ จะกรวดน้ำนะ ใกล้หน้าวิหารหลวงพ่อโตหรือหน้าพระอุโบสถนะ จะมีต้นไม้ อธิษฐานกรวดได้กรวดขอนาง อนุภาพขอ พระแม่ธรณี นำบุญไปให้หมู่ญาติสายญาติถึงถึงเจ้ากรรมนายเวรอาหารการกินหมู่สัตว์ทั้งหลายที่เราติดค้างหนี้ชีวิตนะจ๊ะ สถานการณ์นะ ไม่แน่นอนในชีวิต คุณพ่อคุณแม่ก็อย่าประมาททำบุญแล้วให้นึกถึงบุญบ่อยๆนะจ๊ะ เออ ทำครั้งเดียวกรวดน้ำหลายรอบหลายครั้งก็ได้นะจ๊ะ เพราะบุญเนี่ย เป็นมหาบุญเป็นบุญใหญ่ใช้ไม่จบไม่สิ้น ขอให้บุญเนี่ยส่งผลเดี๋ยวนี้วันนี้ เปลี่ยนแปลงฐานะทั้งทางโลกทางธรรมให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีความมั่นคงนะจ๊ะ จะได้ช่วยกันสนับสนุนพระศาสนาทุกสายวงองค์ภาค พระศาสนาก็ต้องการพุทธศาสนิกชนที่มีฐานะมั่นคงนะ ทั้งด้านทรัพย์ภายนอกทรัพย์ภายในนะจ๊ะ ขอคุณพ่อคุณแม่ที่มาแล้ว ได้รับบุญอย่างเต็มเปี่ยมนะ ให้อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันนะจ๊ะ ทำแล้วเราก็อย่างงกเนาะ มีโอกาสก็ไม่แน่ใจวันนั้นที่ไปก็มีคนมาถามว่า เข้าไปกราบพระศพหลวงปู่ถิได้หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจนะจ๊ะ อันนี้ก็ต้องไปถามทางวัดเองหลวงปู่ถิถ้าจำไม่ผิด เหมือนหลวงปู่ดู่ท่านจะบอกว่าเป็นพระอรหันต์นะ ถ้าจำไม่ผิดนะจ๊ะ ปกติพระทางสายสุพรรณบุรีนี่จะมียานเกี่ยวกับแก้ปัญหาใหญ่ขจัดอุปสรรคนะจ๊ะ ก็ขอให้คุณพ่อคุณแม่ถ้าได้ไปอธิษฐานกราบไหว้หลวงปู่ถิ นะ ก็อธิษฐานให้ดี ขอบารมีท่านช่วยเหลือ นะ เออก็อธิษฐานในสิ่งที่พอเป็นไปได้หรือสิ่งที่มีคุณพ่อคุณแม่มีปัญหานะจ๊ะ เดี๋ยววัดต่อไปพอออกมาเนี่ยนะ อยากจะแนะนำวัดอู่ยา เพราะวัดเนี้ยเป็นวัดสำคัญเช่นกันนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่ นอกจากวัดป่าเลไลนะ ซึ่ง มีผู้มีรู้มีญาณเห็นตรงกัน ว่ามีผังบุญพิเศษ ผังสมบัติพิเศษ ถ้าอธิษฐานให้ดีต่อหน้าหลวงพ่อโตแล้วนะจ๊ะ ที่เทวดามาบอกตรงกัน ก็ไกลออกมาไม่แน่ใจว่า สามไฟแดงหรือเปล่านะจ๊ะ <laughs> จำไม่ค่อยได้อันนี้สามหรือสี่ไฟแดง อ่า เดี๋ยวใครไปมาใครไปมาแล้วหรือจำได้ก็ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะจ๊ะ หลวงพ่อทองสุขอ่ะที่ท่าน สร้างพระใหญ่ นะแล้วก็มีข่าวใหญ่ว่าท่านโดน ลูกศิษย์นะคนในวัดพระในวัดน่ะ จิกเงินไปนะก็ไปช่วยท่านหน่อยก็แล้วกันเพราะท่าน สร้างพระใหญ่เนี่ยเพื่อมหามโนปณิธานดับไฟใต้นะท่านสร้างบุญใหญ่ก็อย่างว่าอุปสรรคก็ใหญ่ขอคุณพ่อคุณแม่ไปช่วยท่านนะก็จะได้บุญใหญ่ ไม่มีทุกคนนะนะจ๊ะเวลาทำบุญใหญ่นะประกอบเหตุใหญ่ให้บ้านให้เมืองอุปสรรคมันก็จะใหญ่เป็นเงาตามตัว เราไปช่วยท่านปลดหนี้ปลดสินนะไปให้กำลังใจท่านที่ทำที่ท่านทำเพื่อส่วนรวม เราก็จะได้บุญใหญ่หลวงพ่อเนี่ยเป็นพระพิเศษนะ เออแอบบอกนิดนึงนะควรแก่ทักษิณาทานเพราะได้นิมิตเทวดาประจำเมืองมาบอกอะไรบางอย่างนะอยากให้คุณพ่อคุณแม่ที่ฟังอยู่และไปวัดป่าเลไลนะไปช่วยหลวงพ่อทองสุขนิดนึง ต่อจากนี้ก็จะแนะนำของดีนะจ๊ะวัดสัมปะซิวหลวงปู่จันทร์แน่ นะไปกราบนะไปทำบุญด้วยนะท่านก็จะให้ลูกอมเป็นของขวัญหนึ่งอันลูกอมก็แรงแท้นะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่จ๋า นะ วัดสัมปะซิวหรือวัดโดเรมอนนะข้างหน้าวัดก็จะมี พระบรมรูป นะของสมเด็จพระนเรศวรให้คุณพ่อคุณแม่ไปกราบขอพรได้เนาะ อ่าอย่าลืมนะวัดโดเรมอนหลวงปู่จันทร์วัดสัมปะซิว นะ มัคคทายกแอดมินก็เพิ่งไปมานะจ๊ะ <laughs> เออ นะลูกอมแรงมากบอกใบแค่นี้นะจ๊ะ เออทำบุญกับหลวงปู่แล้วหลวงปู่ก็จะให้มีสารพัดผงนะจ๊ะ มีคลื่นพิเศษในนี้หลายผง นะ เออมีของดีก็ต้องบอกต่อเนาะเออ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะชอบของแบบนี้กันนะแฟนคลับแฟนคลับของแอดมินนะ อย่าลืมนะจ๊ะออกจากวัดนะอูยาไปกราบหลวงพ่อทองสุขวัดอูยาแล้วนะไปไหว้หลวงปู่จันทร์ที่วัดสัมปะซิวหรือวัดโดเรมอนเนาะ วัดไม่ไกลเลยนะ ตั้ง จี พี เอส ไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะจ๊ะเอออยากให้ไปทำบุญ นะ แล้วได้ของดีด้วยกันเดี๋ยวฟังหลวงปู่ สวดให้พรนิดนึงนะจ๊ะแอบอัดมานะแล้วน้อมเอาจีวรอธิษฐานเองได้เลยนะ
โอภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนสัต ตารุธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลัง
สาธุครับ ฟังกี่ครั้งก็ขนลุกขอให้คุณพ่อคุณแม่ นะ พี่ๆน้องๆที่ฟังพี่ป้าน้าอาก็อนุโมทนา ถือว่าเป็นเราเป็นเจ้าภาพจีวรถวายหลวงปู่ด้วยกัน นะจะได้บุญด้วยกันบางคนก็ไม่มีทรัพย์ทำบุญก็อธิษฐานนะน้อมใจไปรับพรอ่ะ มันจะเข้าช่องมิติได้เช่นกันนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่แอบบอกนิดนึงจ้ะห้องน้ำวัดนี้ดีมาก นะห้องน้ำดีมากจริงๆนะ ถ้าอยากเข้าห้องน้ำวัดนี้เลยดีมาก นะและอธิษฐานถ้าได้พบท่านเจ้าวาดก็ นะช่วยค่าน้ำค่าไฟท่านนิดนึงนะเราจะได้ไม่เป็นหนี้สงฆ์นะจ๊ะ อ่าแล้ววัดต่อไปที่อยากให้ไปกราบไปทำบุญนะแนะนำวัตถุมงคลก็อยากให้ไปกราบ หลวงพ่อสมบุญนะ อายุร้อยร้อยกว่าปีแล้วนะวัดลำพันบอง สุพรรณบุรี นะ ซื้อรังนกนะเป็นซาริทัลก็ได้นะเอาข้าวไปถวายเหมือนหลวงปู่จันทร์นะครูบาอาจารย์ ปัจจัยไปถวายนะค่าน้ำค่าไฟเพราะพระอายุเยอะท่านก็ต้องไปหาหมอนะจ๊ะ นะอยากให้ไปกราบไปไหว้นะถ้าวัตถุมงคลที่แนะนำนะหมาก นะ ที่มีส่วนผสมของหมากมีส่วนผสมของเกสานะ เออก็อยากให้นะพี่ๆน้องๆนะคุณพ่อคุณแม่ที่ได้ไปได้ไปทำบุญนะ เช่าบูชาเอาไว้ก็เป็นสิริมงคล นะจ๊ะ ยังไงก็แล้วแต่อย่าลืมนะจ๊ะไปถวายข้าวสารถวายน้ำนะ ถ้าถวายช้อนส้อมได้โดยก็ดีนะเออ ได้ฟัง ท่านที่ตายแล้วฟื้นเดี๋ยวค่อยมาคุยนะ ถวายให้ครบนะจตุปัจจัยทายธรรมต่างๆนะ ถ้าใครไปแล้วมีประสบการณ์พิเศษขอคุณพ่อคุณแม่คุณน้อง พี่ป้าน้าอาทั้งหลายนะช่วยมาคอมเมนต์นะจ๊ะ เออ ถ้าพอสัมผัสได้เหมือนกันนะถึงความพิเศษของวัตถุมงคลไม่ว่าของหลวงพ่อสมบุญ ของหลวงปู่จันทร์หรือพระนะถ้าเราอธิษฐานให้เป็นพระของขวัญนั่นก็จะเกิดบุญญาฤทธิ์ซึ่งจะมีพลังมากกว่าอิทธิฤทธิ์ซะอีก เพราะเราได้เชื่อมบุญกับหลวงพ่อโตมันจะเป็นผังสำเร็จติดอยู่ ผังมหาสมบัติติดเลยเพราะผังกรรมเนี่ยครุกรรมหนัก ที่ทำ เกี่ยวกับสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเกี่ยวกับส่วนรวมนะโดยเฉพาะอธิษฐานให้ดีให้มีจิตใจที่ยิ่งใหญ่เนี่ย ผังบุญเนี่ยเป็นมหาสมบัติที่ถาวรเป็นมหาสมบัติตักไม่พร่อง เป็นปัญญาบารมีนะจะสนับสนุน ให้เกิดสมบัติทั้งทางโลกทางธรรมอยู่ที่ ไหวพริบอยู่ที่ปัญญา อยู่ที่คุณพ่อคุณแม่นะ จะไปทำหรือเปล่าเท่านั้นเองโอกาสใหญ่มานะครับไม่บ่อยนักนะครับคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย นะได้ซ่อมหลวงพ่อโตและเขียนดวงไปใต้ฐานพระประธานเพราะ แต่ก่อนขุนศึกนะเมื่อก่อนนะขุนศึกแต่ก่อนเมื่อก่อนขุนศึก และการและผู้ใหญ่เวลาเขาทำพิธีประจุดวงชะตาหรือแก้ดวงชะตาเขาก็อาศัยเนี่ย การซ่อมพระพุทธรูปสร้างพระพุทธรูปเขียนวันเดือนปีเกิด นะแต่เราก็เขียนแทนพระคุณครูบาอาจารย์ที่เราเคารพหลวงพ่อกวยเขียนหลวงพ่อเดิมหลวงตาอิ่มหลวงปู่ดีวัดพระรูปเป็นลูกศิษย์หลวงปู่นามหลวงปู่น่วมนะ เขียนไปเลยลูกศิษย์หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะ เออ นะ รักชอบใครหลวงปู่ดูหลวงพ่อฤาษี เขียนลงไปเลยนะให้พระพุทธเจ้าทั้งปวงให้ชาวพุทธทุกยุคพุทธทันดรทุกทานบดีทุกทานบดีชาวบ้านบางระจันทุกวีรชนวีรกษัตริย์เขียนไปในแผ่นประจุดวงชะตาเลย เราไม่เอาบุญคนเดียว นะจ๊ะ ทานของเราจะเป็นมหาเสบียงช่วยปวงสัตว์ทั้งสองสารวัตรนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่แอดมินก็ขอฝากบุญใหญ่ถ้าคุณพ่อคุณแม่ จะเดินทางนะในช่วง วันหยุดยาวไปไหว้พระไปไหว้หลวงพ่อกวยก็แวะ วัดป่าเลไลนะและครูบาอาจารย์ตามที่ ไวยาวัจกรแอดมินนะ ช่วยทำโฆษณาให้ตามที่ต่างๆอธิษฐานให้ดีนะ และขอคุณพ่อคุณแม่นะตั้งผังชะตาตั้งผังชีวิตใหม่เนาะค้ำจุนชะตาชีวิตตัวเองได้จะได้เป็นที่พึ่งของทั้งครอบครัวสังคมและพระศาสนาขออนุโมทนาสาธุการในทุกบารมีของคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ นะและผู้ที่เข้ามาฟังใหม่ด้วยนะจ๊ะ ชีวิตในวัฏสงสารไม่มีอะไรเที่ยงแท้นะรีบทำบารมีสามสิบทัศก่อนนะ เล็กๆน้อยๆทำอะไรได้ก่อนรีบทำนะจ๊ะเพราะพรุ่งนี้เราอาจจะไม่มีโอกาสได้ทำอะไรอีกก็ได้เพราะ ชาติหน้ากับพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าอะไรจะมาถึงก่อนนะตามคติมหายาน อย่างไรก็แล้วแต่ก็ขออนุโมทนาสาธุการอีกครั้งหนึ่งในทุกบารมีบารมีสามสิบทัศที่คุณพ่อคุณแม่จะไปทำซึ่งจะต้องมีคนไปทำแน่นอนกราบอนุโมทนาสาธุการและอย่าลืมมาเขียนเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับสาธุสาธุสาธุครับสวัสดีครับผม